ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินจิ้มจุ่มปูชื่อเองเฟี้ยวอะ
จิ้มจุ่มปูและชื่อเฟี้ยวอ่ะเนี่ย
เล่นไม่เป็นนะ อุ้ยทำไม skin อุ้ยทำไมเติมหนักปะเนี่ยทำไมตัวเท่จัง
ไม่ได้เติมเติมแค่มีเพชรนิดๆหน่อยๆเองเราอ่ะ
ใช่ละ
ครับ
ผมผมเล่นไม่เป็นนะแบกผมด้วยนะ
เราก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนายชื่ออะไรบัวลอยเหรอ
บัวลอยครับลงตรงไหนครับ
ชื่อบัวลอยหรือเปล่า
ใช่ครับลงตรงไหนครับ
บัวลอยนี่มันอร่อยไหม
อร่อยครับลงตรงไหนครับ แซ่บหลายอ่ะพี่จ๋า
<laughs> เมื่อไหร่จะรำคาญวะเนี่ยหอนาฬิกานั้นมันคือจุดโหดเหรอ
ใช่
ไหนนายบอกว่านายเล่นไม่เป็นไง
เล่นไม่เป็นแต่เราชอบยิงชอบลงมาแล้วยิงเลยอ่ะหมันไส้อะ
อ๋อลงมาแล้วยิงเลยสายเดือดสายเดือด
วิแต่
เจอในบ้านนอกบ้าน
ไหน ไหนผมไม่เห็น
จังหวะนี้ จัดเต็มจัดโอ๊ยโอ้โหโดนโดนเฉยเออ
เฮ้ยมันมันลงแล้ว
เออมันลงมันลง
มันลงไปนอนแล้วซ้ำมันเออ
มันลงมันลงไปนอน ไม่เราเนี่ยลงไปนอนแล้วเนี่ยอะไรวะ
เฮ้ย โอ้โหไม่เห็น